อีกเทพพญานาคผู้โนในกอเก่งแห่งไทยรัฐนิคมคามอารามลมไม้ชัยขัดและทุกจังหวัด เคหวัตถุเกษตรพมาจยันตุเทวาทั้งภูมิเทเวศทุกท้องถิ่นสลทลวิสเมในสินดินดอนลุ่มปุ่มเปลือกตม ยักขคันธปนาคา ทั้งยักษ์คนทันกุมพันเลนาผู้มากไปด้วยเดชเลฤทธิ์จงทราบประกาศสิทธิ์อันเชชนาการมีกมลสันดานเมตตาข้ามวลมนุษย์คือวันนี้และที่นี่เป็นที่ตั้งกองกลกุศล ซึ่งชาวบ้านได้จัดชาวบ้านโคกสูง ได้จัดงาน พุทธาภิเษก ยกช่อฟ้าฉลองเฉลิม เฉลิมฉลองศาลาการประเรียน วัดบ้านโคกสูงขึ้นเพื่อให้เป็นวัตถุถาวรในพระพุทธศาสนาและเพื่อความสำเร็จแห่งสมบัติทั้งหลายคือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติและเพื่อความกำจัดไปแห่งกองทุกโศกโลกไปทั้งปวงติสันตาสันติเจยังขออัญเชิญเทพเจ้าเราเทพพยดา ดังได้เก่าคำราธนามาแล้วข้างต้นนั้นจงเสด็จลีลาลงมาเป็นสักขี พยานประทานเทพพรให้แก่ชาวบ้านโคกสูง จงประสบความสำเร็จดังตั้งใจปรารถนาไว้คือลาภยศสรรเสริญและความสุขในที่ทุกสถานตลอดกาลทุกเมื่อมุนิวจนังสาธวเมสุนันตุ วันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณามเหสินัง ปาเทจะอาจริยสปาทังมัคคานทัสนังพมเมสุเอวะสเคสุพมมเทเวมเหติเกกาหามิปิภลิกมัง สัทธายพุทธศาสเนสัพเพปิ อันตรายเมมเหสุงตัสสเกยสาสิทธิกาลยตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตลังสิทธิกิจังสิทธิกมังสัพพสิทธิภวันตุเม โอมพระภูมิสติปริปยตุพลสตุสวหายนมามิจิลสานาคังปทวิยังปภากาลังเอตังเทวยทาปะถังยัตตวาภาวายวิภาวายจะ ปุริมัสมิงทตละโถ มหาราชา จักทิสาภาเช โสปิตุเหอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจา ปุริมายะอนุทิชายะคันธโพ มหิติโกโสปิตุเหอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจา วิรุณหโกจะมหาราชา ทักขินายะทิสายปิโสปิตุเห อนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจา ทักขินายะอนุทิสายะเทวาจะ มหาราชาเตปิตุเห อนุรักขันตุอโลกเยนะสุเขนะจะปัจฉิมมายะวีรูปโข มหาราชา ทิสาภาเจโสปิตุเห อนุรักขันตุอโล นะอโลกเยนะ สุเขนะจะ ปัจฉิมมายะอนุทิสายะ มหานาคามหิติกาเตปิตุเห อนุรักขันตุอโลกเยนะสุเขนะจะ อุตเลจะทิสาภาเย อุลิอุวิโลปิมหายโส โสปิตุเห อนุรักขันตุอโลกเยนะสุเขนะจะ อุตลายะอนุทิสายะสุปนามหปลาเตปิตุเห อนุรักขันตุอโลกเยนะสุเขนะจะสุปพยัญชนะสัมปันนังโภชนังปี มัทุรสังปริภุญจันตุเอเทวาสทาสุขีภวันตุคัจฉามิพุทธรัตนังปชานันตคุณากลังคัจฉามิธัมมรัตนังตตานันตนิยานิกังคัจฉามิสังฆรัตนังยนามังจาปปาลังปุริมาทิสังทตาโถ ทักขิเนนะวิรุณโต ปัจฉิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตตรสังทิสังจตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสาจันโทเจวะสุริโยจะ เทวสุโตจะมาตริอาโปจะเทวา ปตวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมยสัสสาสหอิติมันโต สุติมันโต อาคันตวาชนาสภายถาสุขังภริกมังลักขันตุวะมหาเทวตี โอมนมัสสปจิปติง